รียกร้องมาหลายคิดฮอดแม่อุดรว่าซั่นกะเมื่อนี้บังเอิญว่าแม่ได้ปาฏิหาริย์จากท้องฟ้าค่ะ
อืมแม่เฮ็ดหยังน้อน่ะ
เขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องในเด้อค่ะ ไปฟังแม่อุดรนำกันค่ะใช้วิญญาณในการรับชมนะคะ
ครับขอ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้แม่อุดรทำอะไรเนาะมาถึงแม่อุดรมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่อุดรกันครับผมถือป้ายอะไรยังใหญ่เลยครับเนี่ย
เยี่ยมได้ค่ะ
ครับ ทำไม F เอฟ ซี ถามหา
ถามหา
เอ้าทำไมถึงถามหาแม่
อืม
เอาคนดังเนาะ
<laughs> เขาไม่ได้หัวละเป็นมือแล้วเนาะ
เออ เขาบ่ได้หัวเขากินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นแม่เอ้ยว่าซั่นว่าคือบ่บอกเขามาทายได้แม่ว่าซั่นว่า
เออ บ้า เออ
เอาจักจะเขาไปใส่ผู้ลูกว่าซั่นดอกว่า
เออ
เขาหายหน้าแม่ไปเลยว่าซั่นดอกว่าน่ะแม่ว่านั่น
โอ
เออ
้
เออนั่นเห็นบ่แต่ทางนี้เห็นบ่
บ้านนี้
แม่หมู
ทางนี้
ปาฏิหาริย์หยังล่ะแม่
ออกแล้ว
ฮะฮะหมูออกก็บอกนั่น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 รถมารถมา เอาเอาหมูไปก่อนเอาหมูไปก่อนรถมา <coughs> ออกไปจากตัวแล้วคะมีกี่ตัวสามตัวนะ
หมูก็รู้จัก หมูก็รู้จักความได้บอกเขามากับเขาไหม
เออสามตัว
หมูสามตัวเหรอแม่
เห็นสามตัวบอ
จ้าสามจ้าแม่
เออเออเออมันหาเจ้าของ
เลี้ยง เลี้ยงหมูไปนั่
หมูมันหาเจ้าของ
โอ
มันหาแม่อุดรหมูน่ะมันติดแม่อุดร
้ ฮะหมูอ่ะ
เออเบิ่งหันบ่อันเนี้ยมันแจกเดี๋ยวสิไปนอนให้เบิ่งจังสี่ไปนอนหมูให้เบิ่งเด้อเฮ็ดจังสี
หมูน่อนหมูน่ะติดแม่อุดร
<laughs> แมนนี่แม่อุดรสินอนหมูให้เบิ่งสิเฮ็ดจังสี่
นอนกับหมู
<laughs> จ้า
<laughs> ว่าจางว่าแต่ว่า
หมูน่ะติดแม่อุดร
อ่า
ถ้าแม่อุดรมันไม่เห็นแม่อุดรมันก็วิ่งหาไปออกไปถนนกลัวรถเหยียบมัน
โอ
โอ้จากความเลย
้
มันรู้จักความหมูน่ะ
เห็นบ่ อืม
แม่ก็นอนอย่างนี้นอนทับหมูแม่ก็เฮ็ดอย่างนี้อย่างนี้
เฮ็ดจังไดก็แม่
เอาใหม่ดูแม่
ก็ทำอย่างนี้สิก็ทำอย่างนี้
นอนทับหมูอ่ะ
ทำอยู่กับหมูคุยกับหมู
คุยกับหมูอ่ะ
คุยกับหมูทำอย่างนี้แหละ
เขาจะไม่ว่าบ้าป่ะแม่
ไม่ครับว่าเป็นอะไรนะ ที่เขาแสดงหนังน่ะคนที่เขาแสดงหนังไป้กับอันดิงกับ
อะไรนะ โอ
โอ้ค่ะ
หมากับหมู
เออ
โอ้เขาว่าจังซั่น
อ่าน กับอะไรนะอันอะไรเขาเรียก
ค่ะอันแม่
แม่ตอนนี้อะไรนะเขาเรียก
อันแม่นหยังนั่นถือป้ายว่าไงแท้
เออคืออะไรครับแม่
ไม่อันนี้เป็นอีพอเด้ออีพอพญานาคทุนอีพออันเทวดาอยู่เทิงฟ้าเพิ่นแม่เหมือนเศร้านี่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นนี่
หืม อ่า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 
เพิ่นคาบแก้วนี่เพิ่นคาบแก้วมาให้อีซี่แล้วนี่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเมื่อเช้านี่เห็นบ่นี่แม่กะว่ามันกระดาษมันหน่อย เห็นบ่กระดาษเห็นบ่
โอ้
จระเข้หรือว่าอะไรครับ
ยค่ะ
เอาก็ยังว่าพญานาค
โมพญานาค
เพิ่นขึ้นไปบนฟ้าเมื่อเช้านี่เพิ่นอยู่บนฟ้า
อ๋อ โอ้ครับ
เพิ่นคาบแก้ว
เพิ่นคาบแก้ว
คาบแบบใดล่ะแม่
อ๋อพญานาคคาบแก้ว
นี่นี่แก้วเพิ่นนี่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 แก้วเพิ่นนี่หมอนี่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 แก้ว
ครับ
นี่ก็โตเพิ่นนี่เพิ่นคาบแก้วอยู่ตรงนี้อยู่ ทิศเหนือ
อืม
เพิ่นก็มาให้เงินนะเถอะเพิ่นเอาเงินมาให้ เอาเงินมาให้
มือมือใดแม่
เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี่นี่อยู่ทั้งนี่ล่ะ
อื
มือ
ม
สวยเมื่อเมื่อเช้านี่จ้ะเห็นบ่
เศร้านี่ เพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่ค่ะ
เพิ่นก็อ้าปากคาบแก้วอยู่สิแหล้วอ้าปาก <laughs>
อยู่ไสแม่
อยู่บนฟ้า
โอ้
เอออยู่บนฟ้านี่
เออ
แม่แม่หยังพญานาคบ่ค่ะ
นี่นี่แก้วนี่ นี่แหละเพิ่นคาบแก้วนี่พญานาคนี่เพิ่นคาบแก้วนี่ปากเพิ่น
อ่า
แม่บ่มีกระดาษแม่ก็เลยมีจังซี่
เอาเอฟ
อืมจังค่อยเห็นชัดเนาะ
ซีท่านไหนมีกระดาษมาส่งมาให้แม่ด่วนเลยนะครับผม
แม่ก็มีจังซี่แม่ก็บอกอีซี่โทรมาแม่ก็ไทยโทรศัพท์แนมขึ้นเรื่องฟ้าเบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นเทวดาเพิ่นคาบแก้วให้เบิ่งนั่นแม่ว่าจังซี่
อ
เอื
มเป็นตัวใดล่ะแม่เทวดา
อ แต่ว่าจักเพิ่นเห็นหรือบ่เห็นดอกเนาะอีซี่แต่ว่าเฮาก็บอกเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าบอกให้เพิ่นเบิ่งอ่ะนะ
อืม
นั่นล่ะ กะค่ะ
พญานาคนะครับผมรูปแม่วาดพญานาคนะครับ
เป็นเลขตัวใดล่ะแม่เพิ่นค่ะ
อันแต่ว่าเห็นเด็กอ่ะศูนย์หก
ยัง
ศูนย์หกเด้
ยังก็แม่
ศูนย์หกแต่ว่าหกกับหนึ่งกับตัวเดียวกันเด้อให้หันหัวขึ้นหัวลงกับเป็นตัวเก้า เป็นเก้าก็ได้
หึ หกกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ใช่เป็นเลขเก้าก็ได้หกนะ มันมีสองอย่าง
อ่า
หกนะคิดให้ดีๆหกกับหกกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
โอ
แล้วก็คิดให้ดีๆ
้ ครับ
เป็นศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่บ่แม่
แล้ว จ้าแต่ว่าให้ตีให้คิดคิดจะหน้าแต่ว่าแม่อันนี้เป็นหวยอันประเทศนอกเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ มาจากไหน
อันนี้เป็นรายวันบ่แม่อาหารกลางวันเหรอครับ
เออรายวันน่ะนะรายวัน
อ๋อแต่แต่ไม่ใช่รัฐบาลใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่รัฐบาล
โอ
อันนี้รายวันก่อ้น
อื
รายวันน่ะมันมีอยู่สามหางให้ให้แค่สามหางเท่านั้นแหละ
ม
ครับตัวไหนครับแม่
ให้ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง แค่นี้ถ้าเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่ง
อื
เออให้แค่นี้นะ
ม ครับผม
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
นี่ล่ะ ให้ซ้ำนี่แหละให้ซ้ำนี่แหละ เอาถึงห้าไอนี่
อืม
เจ้าใดก็
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
รายวันบ่ครับ
เอาถึงห้าไอ
โอ้ราย
เอาเบิดมือน่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งออก
เอาเบิดมือ
อื
มาหลายรอบแล้วเด้พี่น้อง
อืม
ม
นี่ล่ะให้นี่ล่ะ
ให้ตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ให้ตัวนี่ล่ะ
คือเห็นอยู่เทิงฟ้านี่บ่
เจ็ดนี้
เห็นอยู่เทิงฟ้านั่นหกศูนย์เห็นอยู่เทิงหัวหลานนั่นศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
แม่
มันนี่ไปส่งหลานไปโรงเรียน
ครับ
ก็เห็นอยู่เทิงฟ้าน่ะหกศูนย์
อ่า
ครับโดดไปแบบนี้เขาโล่งโดดอะครับวัดดีแม่ใหญ่เขาก็เลยไปห้องแม่ก็เลยเบิ่งอยู่หัวเขา หาหามเบิ่งหัวดูให้แม่เบิ่งดูก็เห็นเป็นอัน หนึ่งเจ็ด กับศูนย์เจ็ด
ครับ อ
อืม
หนึ่งเจ็ด
ืม
เออ
ศูนย์เจ็ด
จ้า
รายรายวันมื้อนี้ครับพี่น้อง
ได้วันค่ะแต่ว่าให้
ไปหลายรอบแล้วเด้
แต่ว่าให้อันหลายรอบบอกแต่เช้าก็มีอยู่
โอ้
บอกไปแต่เช้าเพิ่นเพิ่นโทรมาเอา
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีโชคกันหลายแหละเนาะ
อืม
จ้าละบาดนี้กันอันหนึ่งศูนย์กับแมนเด้อให้ตีเอาสี่หนึ่งกับหนึ่งกับกันศูนย์ตัวหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับผม
จ้ะ
จ้าให้ เอฟ ซี ด้วยๆเด้อเพราะว่าเมื่อนี้น่ะเมื่อคืนนี่แม่ต่อสตาต่อดวงให้ เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
ผู้ใดเข้ามาเบิงแม่อุดรน่ะแม่สวดมนต์ให้เบิดสู่คนให้เขามีสุขมีลาภมีสุขมีหมาน
โอ้
อันแม่เที่ยสิได้นอนตั้งตีสองเมื่อคืน
โอ้
อืม
นี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ตอนตีสอง
แม่นขอโศกขอลาภให้อีซี่
อืม
นางสมาธิให้อีซี่ให้เขาถือ
ครับผม
ให้เขามาซอยอันทำบุญอันนา
ครับ
ขั้นใดแล้วก็อย่าลืมได้แล้วก็ต่อยอดให้เพิ่น
ครับ
ตัวใดก็แม่ย้ำอีกเนี่ย
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หกมีเท่านี้ล่ะค่ะ
หนึ่งหนึ่งนำบ่
หนึ่งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้
แมน
หนึ่งศูนย์มีไหม
ก็เกตกับศูนย์มันก็ตัวเดียวกัน
โอ
แล้วแต่จะ
้
ศูนย์หนึ่ง
หมุนเอา
ครับ
ใส่ไปน้ำหมดเนาะ
จ้ะ
เป็น
จ้ะ
อาหารกลางวันนะครับแม่
เป็นอาหารกลางวันค่ะ
ครับผมอัน
ถ้าคนมีห้าไอก็เล่นห้าไอไปเลยนะคะเอาเลยเงินทั้งวันเลยเพราะว่าต่อต่อยอดให้แล้วเมื่อคืนนี่นั่งตั้งแต่ตีสอง
อืม ครับ
ไม่ได้หลับนะต่ออัน
อันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันของคุณแม่นะครับผม
จะต่ออายุให้พร้อมต่อบุญต่อโชคต่อลาภให้ไง
ครับ อืม อืม
ให้อีซีใครคนไหนมาดูแม่อุดรขอให้เขาร่ำร่ำได้ด้วยแม่ขอเทวดาอย่างนี้เมื่อคืนเนี่ยจ้ะ
ครับผม
สวดมนต์เบิดคืน
สวดมนต์เมื่อคืน
ฮอดตีได้แม่
ฮอดตีสอง
แม่ก็สิได้นอนบ่เนี่ย
ก็บ่ได้นอนแล้วก็ยังว่าอยากให้เอซี่ด้วยคือกันเนาะ
อืม
โอ้ยสื่นใจ เอฟ ซีกาสาธุเอาเด้อ
เออก็ให้เพื่อนมีดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
กับให้เพื่อนมีเงินมีทองไหลมาเท่มาเนาะ
โอ
ขั้นถือแล้วก็อ้ ย่าลืมแม่อุดรหาอันบาทหนึ่งสองบาทก็แล้วแต่สิโมทนามาต่อบุญต่อยอดอะนะเฮ็ดร่องเมืองขั้นบ่เสียแม่
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นอาหารกลางวันนะครับ
แม่อุดรท่าได้เลย
เอฟ ซี ครับผมก็มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านขอมาเยอะนะครับผมให้ตามแม่อุดรให้หน่อยครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับตามแต่เช้าเลย
จ้า
<laughs> หรือว่าก็ไม่เช้านะฮะสายๆนะครับ เอฟ ซี ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ